คิดว่าร้านเนี้ยมีแต่ปิ้งย่างเกาหลีแบบที่ไม่ต้องย่างเองแต่ที่ไหนได้มีชาบูหม้อไฟแบบนี้ด้วยค่ะ เป็นร้านอาหารเกาหลีที่เราชอบสุดๆไปกรุงเทพทีไรร้านนี้คือจะอยู่ใน list ตลอดวันนี้ไปกินเพราะว่ารู้สึกถูกใจกับโปรนี้ซึ่งมันเหมือนถูกออกแบบมาให้เราสามพี่น้องเพราะว่ามันคุ้มมากชื่อร้านว่า
วัน ซึ่ง มาก
Ssamthing Together นะคะ ใครที่ชอบกินร้านนี้แบบเราก็กด save กดแชร์แล้วตามมาได้เลยหลักๆเลยที่เราสั่งมากินวันนี้นะคะ
หลัก
ก็คือจ่ายแค่ราคาเดียว เก้าเก้าเก้า แต่ได้กิน สอง แบบ ก็คือในเซตอะมีทั้งปิ้งย่างเกาหลีแล้วก็ชาบูแบบเกาหลีเลยทั้งส่วนปิ้งย่างแล้วก็ชาบูคือจัดเต็มทั้งคู่ปิ้งย่างเขาก็จะเป็นเซต
แบบ ทั้ง ชุด
signature ของทางร้านนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมูแล้วก็เนื้อเลยค่ะรวมกันมาที่
คะ และ
love มากๆเลยเราไม่ต้องย่างเองค่ะ ที่เห็นปิ้งปิ้งพลิกไปพลิกมาคือเขาจะมีพี่พนักงานคอยมาย่างเตาลงบนหมูบนเนื้อให้เรานะคะเขาย่างโอเคมากความสุกกำลังดีหมดเลยอย่างหมูสามชั้นเขาจะย่างให้เราแบบเกรียมหน่อยถูกพอทุกอย่างสุกเรียบร้อยมาแล้วนะคะ
ค่ะ คะ เลย ต้อง
คุณพี่เขาก็จะคีบถาดมาวางไว้บนเนื้อแบบนี้เรียงให้แบบสวยงามแล้วเซตนี้คือคุ้มจริงอันนี้แค่ฝั่งปิ้งย่างนะแล้วเครื่องเคียงกับผักสดที่เราเอามากินด้วยคือเติมได้ไม่อั้นนะทุกคนจะมีข้าวคลุกสาหร่ายอันนี้อีกได้มาตั้งสองถ้วยไม่หมดในเซตมีเครื่องดื่มอีกสามกระป๋องไปกันต่อในฟากฝั่งของชาบูเกาหลีเซตเก้าเก้าเก้า
บอก นะ ไหน ยัง ไป คือ
อันเนี้ยเขาจะมีให้เลือกสองแบบนะคะเราสามารถเลือกเนื้อได้ที่จะเอามากินเป็นชาบูเป็นคอร์สมุกซิม
คะ มี
เอ ไฟ แล้วก็คุโรเกะวากิว น้ำซุปชาบูเขาจะเป็นแบบเกาหลีนะคะ มีความเผ็ดนิดๆกินคู่กับน้ำจิ้มคืออร่อยมาก มีทั้งน้ำจิ้มที่ออกหอมๆนัวๆแล้วก็ใสๆสดชื่น ตามจริงกินกันแค่เนี้ยสามคนก็อิ่มมากแล้วนะ เรามาทั้งทีค่ะ ขอสั่งเพิ่มหน่อย บอกเลยนะว่าไข่ตุ๋นชีสอันเนี้ยมากี่ทีเราก็ต้องสั่ง แล้วมาร้านเกาหลีจะไม่กินไก่ทอดได้ยังไง เราสั่งเป็นแบบที่มี hash brown มาด้วยค่ะ คือกรอบมากซอสก็เครื่องมาแบบทุกอณูสะใจ
ซอส
แค่นี้คือจบแล้วอิ่มมากแล้วก็อร่อยสุดๆวันนี้บอกเลยคุ้มจริงๆ
สุด
แท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องชวนกันไปกินได้เลยค่ะ เราไปกินมาที่เมกะบางนานะชั้นสอง